ข้อคิดทิ้งท้าย ทำดีอย่ารอให้พร้อม ถ้ารอพร้อมจะไม่ได้ทำดี แม้ล้มเหลวหรือเลวแค่ไหน เราพลิกชีวิตกลับตัวเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อย่าตัดสินคนแค่ภายนอก ธรรมะไม่ใช่แค่การแต่งตัว หรือทำกิริยาให้ดูน่าเชื่อถือเท่านั้น เคยสงสัยกันบ้างไหมครับ ทำไมขยันตั้งใจทำดี แต่ยังจนล้มเหลว หรือรวยได้แต่ก็ไม่มีความสุข ทำความดีก็เหมือนเล่นหุ้นนะครับ เงินเท่ากันอาจได้กำไรต่างกัน อยู่ที่ใครจะรู้ข้อมูลถูกต้องมากกว่ากัน ขอเพียงฟังธรรมะที่ถูกต้องและถูกจริตวันละไม่กี่นาทีเท่านั้น จะได้เห็นทางลัดสู่ความสุขและความสำเร็จในทุกด้าน การฟังธรรมะสวดมนต์สมาธิ ช่วยคลื่นสมองสงบ ส่งให้จดจำเข้าใจลึกซึ้ง จึงแก้ปัญหาดีขึ้น ผลพลอยได้ทำให้สุขภาพดีผิวสวยด้วย ฟังธรรมะประจำจะสร้างภูมิคุ้มกันความซวยและความทุกข์ ทำให้รู้จักทำบุญถูกทาง ซึ่งเป็นที่มาของความรวย คนรักดี การงานดี สิ่งแวดล้อมดีๆ ขยันเรียนแทบตายเป็นสิบปี เอามาใช้ประโยชน์หรือดับทุกข์ไม่ได้เลย แต่ธรรมะช่วยได้ทุกเรื่อง กลับอ้างเสมอว่าไม่มีเวลา ธรรมะก็เหมือนวิตามินนะครับ ที่ต้องได้ทุกวัน คนไทยฆ่าตัวตายเฉลี่ยสิบคนต่อวัน อย่ามั่นใจว่าจะไม่ถึงคิวของคุณ ถ้ารอให้ทุกข์ก่อนค่อยฟังธรรมะ ถึงตอนนั้นอาจจะสายไป ความเก่งและฮวงจุ้ยหรือจะสู้แรงกรรม หากพนักงานเข้าใจธรรมะและทำบุญประจำ จะส่งเสริมให้กิจการรุ่งเรือง ปกครองง่าย ไม่สร้างปัญหาให้เหนื่อยใจ ธรรมะมีสองระดับนะครับ คือหลักของคฤหัสถ์ที่ทำให้ประสบความสำเร็จทางโลกแบบมีความสุขได้จริง กับธรรมะของนักบวชที่มุ่งพ้นทุกข์และตัดขาดจากโลกโดยสิ้นเชิง แล้วคุณจะรู้ว่า ธรรมะที่ถูกระดับเท่านั้น คือคำตอบของทุกปัญหา
เกิดมาเพื่ออะไรทำไมไม่รู้ เธอจะลองคิดดูบ้างหรือเปล่า ชาติหนึ่ง ชาติเดียว ชาติ ชาติหน้ามีไหม หากมีแล้วทำยังไงทำไมเตรียมตัว เธอต้องจากกันไป เธอได้จากไปแล้วโอกาสแก้ตัวหลุดลอยหายไป ตอนยังมีลมหายใจ ไม่เคยสนใจชีวิต กว่าจะรู้กว่าจะคิดได้ก็สายไป เสียดายเธอคิดชีวิตต้องอยู่อีกยาวไกล เสียดายคนตายอย่างเธอต้องจากกันไป โดยไม่รู้ไม่เห็นไม่อ่านความจริงที่สืบทอดบอกไว้ กลับตัวไม่ได้กลับใจไม่ทันคุณค่าที่เกิดเป็นคนนั้นเธอปล่อยมันไป